มันมันมันไม่รู้จะบรรยายยังไง
ถูกใจไหม
คือมันผ่านมันสุดยอดนะ
ครับ
ครับ มันหาบ่ได้แล้ว สุดยอด
จากประสบการณ์ช่างอุ้ยครับ
คือเป็นจรรยาบรรณของช่าง
แนะนำ กับเจ้าของรถเกี่ยว
ที่สร้างผลงาน ทำให้ลูกค้าเชื่อถือเชื่อมั่นคิดถึงกัน
ครับ
มีอะไรเดี๋ยวเราจะต้องหาช่างอุ้ย
ครับ
ผมก็
มีมีบวกเพิ่มบ้างไหมที่ช่างอุ้ย
ไม่มีครับ
คำไหนคำนั้นไหม
เธอคำไหนคำนั้นคือจบเสร็จ ทุกอย่าง
ตอนแรกเชื่อไหม
ไม่มี โอ้
ตอนแรกเชื่อไหม
นั่นแหละเชื่อ
มันเชื่ออยู่แต่ว่ามาเห็นจริง ๆ แล้ว มันเกินที่จะเชื่อเนาะ
ครับ
เบิร์ดบองสีเว่าเชื่อเกินอ่ะ
อ่า
มาเห็นแล้วทุกอย่างตกลงทางโทรศัพท์
กลัวอะไรถึงไม่กล้าสรุปจ้างผมตอนแรก
ทีแรกก็มันเป็นทีมงานกับกับยัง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 ไม่เอื้อมถึงตรงนั้นเนาะ
คิดว่าอะไร ครับ
มันเป็นของคนขับรถเกี่ยวเขาบอกว่ามาเอารถวินของเขาในสี่พันห้า
ครับ
ผมก็ว่า เออโอเค พอแต่มาวินแล้วก็บอกว่าหกพันห้าเอ้า มันทำไมถึงหกพันห้า ทีนี้ลูกน้องเพิ่นก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายเองอ่ะผมก็ไม่ได้ถือสา ก็เอ๊ะทำไมลูกน้องพูดคำนี้ เราเป็นเถ้าแก่เขา เราก็ไม่ตอบ
ครับ
ก็เงียบ
ครับ
ก็ ทีนี้เอารถไม่เอาทีนี้เขาบอก สี่พันห้าหกพันห้า
ครับ
รถไม่ขึ้น
ครับ
เอาไมโครนะ ขอเพิ่มเป็นทั้งหมดเบ็ดเสร็จรวมหมื่นสอง พ่อก็บอกว่าอ่ะโอเค ตกลง ตกลงก็คือ พอมาทำในหน้างานที่ตามที่เห็นเนาะ
ครับ
ก็สรุปแล้วมันอะไรเนี่ยมันยังไงอ่ะ ขุดลึกทั้งซ้ายทั้งขวาถ้ารถถลายลงไป
เอาอย่างเอาสรุปอย่างนี้แล้วกันโอเคเหตุการณ์นั้นผ่านมาแล้วนะครับเนาะ
อืม ครับครับครับ
อ่าผ่านมาแล้ว
อ่า แล้ว ทีมช่างอุ้ยมาทำแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ผม สุดยอดเลยให้
พอใจไหม
สุดยอดเลยยกสองสองนิ้วให้
น้ำตาไหลเลยนะ
อ่า
หาไม่ได้แล้ว อืมถือว่าเขา
คิดว่าจะขึ้นไหมตอนตอนตอนแรกเห็นรถมา
ยัง
เห็นคันเล็กอย่างนี้คิดว่าขึ้น
ยังก็ไม่รู้มันแค่สลิงเนาะ
ครับ
ยังคิดอยู่ว่า ถ้ามันขึ้นคือพ่อจะคิดนะ
ครับ
ขึ้นปุ๊บผมกลัวมันเหวี่ยง
อ่า
ถ้าเหวี่ยงลงไปน้ำบ่อ
อ่า
จบเลย นี่ตอนนี้เลยถามช่างอุ้ยบอกว่า มันจะเหวี่ยงไหม
กรณีรถไม่ติดเครื่องนี่ไม่มั่นใจว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นใช่ไหม
โอ้ไม่มั่นเลย ใช่ และไอ้ไอ้สองข้างทางฝั่งนี้ก็เป็นหลุมเป็นเหวฝั่งนี้ก็เป็นหลุมเป็นเหว
ครับ ครับ ครับ
ไอ้รถอยู่ในสภาพที่ดินทรายเนาะ
ครับ
มันสามารถจะถลายลงได้
ครับ
แต่ช่างอุ้ยบอกว่า กลางคืนไม่กล้า เพราะมันจะเสียกับรถของเจ้าของเจ้าภาพนั่นแหละ
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าขอเช้าก็โอเค ไม่เป็นไร โอ้พอใจครับ
ครับนั้นก็ทีมงานช่างอุ้ยก็ฝากด้วยนะครับ
พอใจหลาย ครับครับต่อต่อ
อ่า
อ่า
กันไปนะพี่น้องไม่ต้อง
ฝากเบอร์โทรด้วยว่าอ่า
จาก
อ่าเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด
นั่นแหละ อืม
แปดเจ็ดสี่เก้าเก้าแปดเจ็ด
ครับ
ลองโทรปรึกษาหารือดูก่อนก็ได้
อ่าไอเรื่องปรึกษาหารือไม่ใช้
ปรึกษาฟรี
ไม่ไม่จ้างไม่เป็นไรครับ
ใช้จ่ายไม่มีใช้จ่ายอืมอืม
ช่างอุ้ยให้คำแนะนำ
แนะนำ
หาทางออกให้พี่น้องชาวรถเกี่ยวข้าว
เอาเฉพาะเบื้องต้นไปก่อน
ชาวรถแมคโครให้ได้ครับผม
ครับครับตามที่เห็นเนาะ
ครับผม
ก็สรุปแล้วก็คือว่า
สโลแกนเหมือนเดิม
ผ่าน
ครับ
ผ่านทุกขั้นตอนไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ไม่เอาตังค์
ก็ ไม่เอาตังค์
ครับ
เนี่ยเขาเรียกคนเขาเรียกพูดจากใจเนาะบางคนพูดเอาเฉพาะเปลือก
ครับผม
เอาเปลือกมาคุยกันมันก็ได้แค่เปลือก
ก็
เนี่ยพอเราพูดจากแก่นใน โอ้ผมสุดยอดเลยชื่นชมเลยครับ ผมประสบการณ์รถเกี่ยวมาสองปีกว่า ก็เพิ่งเจองานนี่แหละ
งั้นก็ขอบคุณพ่อมาก
ครับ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 ขอบคุณ
ที่ให้ความเชื่อมั่นในทีมงานของช่างอุ้ยครับ
ครับครับเชื่อมั่นครับเออปากต่อปากด้วยญาติพี่น้องที่
ครับผม
เอฟ ซี ที่กำลังมีความเดือดร้อนหรือรถติดลมติดลมก็ติดต่อช่างอุ้ยด้วย
ครับผม
มันถึงราคาแค่นี้มันเบ็ดเสร็จจบก็คือ
ครับผม
คือทำให้เจ้าของเจ้าของรถยิ้มได้อ่ะ
รัตนบุรี
ไม่เสียเวลาด้วย
สองสามวันเนี่ยผมนอนไม่ได้เลย ไม่ได้หลับเลย
เจ้าของเหนื่อยเจ้าของรถเหนื่อยเหนื่อยไหมจ้างช่างอุ้ยมาแล้วเหนื่อยไหม
ใน
โอ้ยเจ้าของไม่ได้เปื้อนอะไรเลยนี่คือนี่แค่ลงไปล้างรถเฉยๆสองวันก่อนเนี่ยผมดูไม่ได้หรอก
<laughs> ครับ
เอาก่อยมาแล้วก่อยมาแล้วมามามากินต่อกินต่อกินต่อไอ้ละก่อย
มามาไปไปกินที่ไหน ก็ยัง
คุณสร้างก่อยเลย
เดี๋ยวลาบเดี๋ยวลาบสุกเขาจะสั่งลาบสุกมา
ว้าย แล้ว
จะสั่งยัง